สวัสดีครับ ผมครูพันธ์ชาญมัสวิมมิ่งสำหรับ สาม อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรรู้ ครับ พบกันอีกเช่นเคย ผมครูพันธ์ชาญมัสวิมมิ่งมาในยามนี้ลูกหลับ วันนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมสำหรับพ่อแม่ที่ประสงค์อยากให้ลูกไปเรียนว่ายน้ำและหาสถานที่เรียนว่ายน้ำให้กับน้องๆหนูๆอยู่ วันนี้ครูมีสามอย่าง ที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ ก่อนที่จะพาลูกไปเรียนว่ายน้ำ <laughs> อยากรู้ไหมครับ มาฟังกันเลย ควรดูสถานที่ให้อยู่ใกล้บ้านนะครับควรดูว่าเป็นสระในร่มหรือ สระกลางแจ้ง เป็นระบบเกลือคลอรีนหรือสระน้ำอุ่น เพราะแต่ละสระ ก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ ในข้อที่สองก็สำคัญนะครับ เรื่องทักษะของครูผู้สอน ลักษณะรูปแบบของครูผู้สอนว่ายน้ำทุกคนนะครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์คือ
สามารถให้เด็กว่ายน้ำเป็น และช่วยเหลือตัวเองได้ในขั้นต้น
รูปแบบการเรียนการสอนก็จะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความเหมาะสม มีการสอนเชิงบูรณาการ ซึ่งก็สามารถเลือกสรรได้นะครับ คนนี้หลับอย่างเดียวเลย ในหัวข้อที่สามเป็นหัวข้อที่สำคัญ ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับ คือความเชื่อมั่น ในการฝากบุตรหลานของท่านไว้กับครูผู้สอน หนึ่งชั่วโมง หรือ ขึ้นอยู่กับทักษะและตามช่วงอายุของเด็กนะครับ ก็ในลำดับความสำคัญนะครับ ครูผู้สอนก็จะเน้น ความปลอดภัยในการเรียนเป็นหลัก ซึ่งนะครับผู้ปกครองก็สามารถศึกษาและติดตาม ครูผู้สอนในแต่ละคนได้นะครับ ยังไงครับ สามหัวข้อสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ก่อนพาลูกไปเรียนว่ายน้ำ แล้วติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมอะไรนะครับ
ตอนนี้กดตัดกดไป ติดตามรับชม
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย